แว่นตาครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราใส่ ไปนานๆมันจะมีคราบเหงื่อหรือว่าสิ่งสกปรกติดแว่นตาของเราทำให้แว่นตาของเรานี่เลยครับขุ่นมัวไม่ใสปิ้งเดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการล้างแว่นตาครับล้างแบบไหนล้างยังไงให้กลับมาใสปิ้งเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับในการล้างแว่นตาครับคุณผู้ชมครับแว่นตาเวลาเราใส่ไปนานๆนะครับมันจะมีเหงื่อหรือว่าฝุ่นนะครับทำให้แว่นตาของเราขุ่นมัว และมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับเพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการล้างครับล้างแว่นตายังไงให้กลับมา ใสปิ้งเหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับไปนะครับเราไปล้างแว่นตาให้ของเราให้กลับมาใสปิ้งเหมือนเดิมด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ของเราที่เราจะทำการล้างแว่นตานะครับ อย่างแรกก็จะมีนี่นะครับ น้ำเปล่า อย่างที่สองก็มีนี่ น้ำยาล้างจานเราจะใช้แค่แบบนี้นะครับทำการล้างแว่นตาของเราให้กลับมาใสปิ้งเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะทำการล้างนะครับให้เรา แช่แว่นตาของเราแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับให้เราใส่น้ำยาล้างจานไปครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับถูๆเลยครับ ถูให้ทั่วเลนของเราเลยนะครับ แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ทั้งด้านหน้าและด้านในนะครับ แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ทำแล้วก็เกิดเป็นฟองแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ มันจะเกิดเป็นฟอง ให้เราล้างเลยครับ ล้างแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับรับรองนะครับแว่นตาของเรากลับมาใสปิ้งเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่ง นี่ครับคุณผู้ชมครับให้เรา ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำการเช็ดนะครับ เช็ดแว่นตาของเราให้แห้งเลยนะครับ จะใช้ผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับ เช็ดแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับจะทำให้แว่นตาของเรากลับมาใสปิ้งแน่นอนครับ ไม่ให้มีคราบน้ำติดเลยนะครับเช็ดให้แห้งเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการ ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งเข้าไปนะครับ นี่ครับ เท่านี้ก็ใสปิ๊งนะครับคุณผู้ชมครับดูสิครับโอ้โหเงาใสปิ๊งจริงๆครับ เสร็จแล้วเราจะมาใช้นี่ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ วัสลีนนั่นเองครับวัสลีนนี่แหละครับทำให้แว่นตาใสปิ๊ง เหมือนใหม่จริงๆเลยครับนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ไปด้วยนะครับวัสลีนนี่นะครับ วิธีการใส่นะครับคุณผู้ชมครับ ให้เรา หยิบออกมาประมาณนิดนึงครับ ถูเลยครับ ทำแบบนี้ครับนี่ ทั้งด้านนอกและด้านในแบบนี้นะครับ ใส่นิดเดียวก็พอนะครับ เสร็จแล้วเรามาถูเลยครับ ถูเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ของเราเนี่ยนะครับ นี่ครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณแว่นตาของคุณผู้ชม เป็นอย่างนี้นะครับ ขุ่นมัวไม่ใสปิ้ง ก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ อันนี้พ่อเพลินทำแล้วนะครับแว่นตาของพ่อเพลินกลับมาใสปิ้งจริงๆครับ เสร็จแล้วให้เราหาผ้าครับ ผ้าที่แถมมานี่แหละครับ กับ แว่นตาของเรา เช็ดเลยครับ เช็ดด้านในและด้านนอกเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อืมกลับมาใหม่แล้วครับกลับมาใหม่จริงครับแว่นตาครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ โหเห็นชัดไหมครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที เราก็สามารถ มีแว่นตา ที่ใสปิ้ง เหมือนใหม่เลยครับเห็นไหมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ การล้างแว่นตาให้ใสปิ้งเหมือนใหม่ เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการล้างแว่นตาให้กลับมาใสปิ้งเหมือนใหม่ในวันนี้ครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ